สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สมใจสามสี่ห้าสามนะคะ วันนี้สมใจมีข่าวดีกับตัวเองนะคะ เกี่ยวกับร่างกายตัวเองจะมาบอกนะคะ อ่า วันนี้นะคะ สมใจไปเดินนะคะ ซื้อสินค้าที่เมกาโฮมนะคะ เป็นเวลาสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงนะคะ เยอะขนาดไหนนะคะ เพื่อไปรื้อไปซื้อสินค้านะคะ ที่จะมาทำ อ่าก่อสร้าง renovate บ้านนะคะ renovate บ้าน ไปซื้อวัสดุก่อสร้างเกี่ยวกับประตูหน้าต่างนะคะ กระเบื้องนะคะ หลายๆอย่างเลยหลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งเมกะโฮมกว้างแค่ไหนเห็นไหมคะ เพื่อนๆ อ่าสมใจเดินได้นะคะ สมใจเดินได้ด้วย อ่าใจทานมาจากผู้หญิงที่ไม่เดินเข่าเสื่อมนะคะ ใจทานมาเป็นเวลาห้าหกเดือนแล้วนะคะ หกเดือนกว่าๆเพื่อง่ายหกเดือนกว่าๆนะคะ ซึ่งอ่าทำให้ตอนนี้นะคะ สมใจสามารถเดินได้ สองถึงสาม ชั่วโมงติดต่อกันเลยนะคะ ไปเลือกสินค้าที่เมกาโฮมวัสดุก่อสร้างนะคะ ที่เราจะมา renovate บ้านของเรานะคะ เห็นไหมคะ ประตูหน้าต่างกระเบื้องนะคะ ของใช้ ที่จะมาตกแต่งบ้านนะคะ หมดไปหลายตังค์นะคะ หมดไปหลายตังค์เพื่อนๆ อาหารเสริมแม่มดของเรานะคะโกโก้ไฟเบอร์กาแฟช่วยเราได้เลยนะคะ ช่วยสมใจได้เยอะมากเลย จากวันหนึ่งที่สมใจเดินไม่ได้นะคะ เดินไม่ได้แล้วก็ อ่า นะคะท้อแท้ใจแล้วนะคะ แล้วมาเจออาหารเสริมแม่มดใน TikTok นะคะ จากพี่ตาท่าจากคุณนกนะคะ คุณนกนะคะ แม่มดอะไร <laughs> แล้วก็พี่ตาท่านะคะ ติดต่อมาเนี่ยแหละ จากวันนั้นถึงวันนี้นะคะ โกโก้ไฟเบอร์นะคะ กาแฟที่ทำให้สมใจมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แข็งแรง และตื่นเต้นมากเลยที่เดินได้ต้องหลายชั่วโมงติดต่อกันเลยนะคะ ก็อยาก จะมาบอกต่อกับเพื่อนๆที่ติดตามกันอยู่นะคะ ที่ติดตามกันอยู่ ใครที่ร่างกายไม่ดีถดถอยนะคะ ใคร ถดถอยนะ ก็ให้ ดูสมใจเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ สมใจก็กำลัง ทำขยายห้องแถวนะ เดี๋ยวจะต้องเดินอีกเยอะเลยนะคะ เดินอีกเยอะเลยดูนะคะ ก็มีคนช่วยเยอะนะคะ มีคนช่วยสมใจเยอะแยะเลยนะ อาหารเสริมแม่มดของอ่า คุณครูแม่หนิง ผู้หญิงทรงพลังกับบอสวัฒนานะคะ คุณภาพพรีเมียมมากที่เปลี่ยนชีวิตสมใจนะ ให้กลับมามีพลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้สมใจมีพลังอีกครั้งหนึ่งสู้ๆอาหารเสริมของเรานะคะ ครูแม่หนิงนะคะ ผู้หญิงทรงพลัง กับบอสวัฒนานะคะ อาหารเสริมแม่มดออนไลน์ พรีเมียมค่ะ